หลังจากที่เราเย็บประกอบตัวเสื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงคอเสื้อเราก็จะมา เก็บคอเสื้อ ให้มันมีลวดลายมากขึ้นนะคะ เพื่อที่จะตกแต่งด้วยแล้วก็ ต้องการที่จะให้มันแคบเข้าด้วยนะคะ ในส่วนนี้จะทำหรือไม่ทำก็ได้ ถ้าเกิดต้องการแบบเรียบๆ แล้วก็ความกว้างแค่นี้โอเค ก็ไม่ต้องทำก็ได้นะคะ แต่ว่าครูต่ายเนี่ยอยากให้มันแคบกว่านี้หน่อย แล้วก็อยากที่จะ สอนในการเพิ่มลวดลายในกรณีที่เราต้องการเพิ่มด้วยนะคะ เราก็ต้องกลับเอาเสื้อด้านถูกออกมาค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เรากลับเอาเสื้อด้านถูกออกมานะคะ แล้วก็ เราจะเริ่มที่กลางไหล่ตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ ซึ่งแถวแรกเนี่ยเราจะถัก เป็นลายโปร่งนะคะ ลายโปร่งแบบที่เราเคยถักมาทั้งหมดนี่แหละค่ะ แล้วก็จิ้มไปที่ พอหนึ่งคอที่เราต้องการจะถัก จิ้มนำไปก่อนนะคะ จิ้มรอไว้ก่อน แล้วก็เอาไหมมาพันที่นิ้วตามที่เราถนัด ตามที่ตามที่เราถนัดค่ะ แล้วก็เหลือปลายเอาไว้ เล็กน้อยประมาณสองนิ้วนะคะ ก็เอามาแนบหลังชิ้นงาน แล้วก็เกี่ยวขึ้นมา แล้วก็ถักเรา เราถักโซ่สามบวกหนึ่งนะคะ เพราะเราจะทำลายโปร่งนะคะ ส่วนปลายไหมเนี่ยก็เหมือนเดิมค่ะ เราก็พัน เอามาเก็บเอาไว้ โซ่สอง โซ่สาม แล้วก็โซ่สี่ค่ะ นะคะ แล้วก็พันหัวเข็ม จิ้มลงไปพอหนึ่งคอบนหลักถัดไป เกี่ยวไหมลอดขึ้นมานะคะ ปลดสองห่วงสองครั้ง ครั้งที่สองเนี่ยเราจะเอาปลายตรงเนี้ยมาเก็บไว้ด้วย แล้วก็โซ่หนึ่ง นะคะ แล้วก็ พันหัวเข็ม ถักพอหนึ่งคอนะคะ เนี่ยค่ะ ปลายเราก็จะเก็บไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะหมด หรือว่าจะตัด ทิ้งก็ได้แล้วนะคะ เพราะว่าเราเก็บมาพอสมควรละ มันก็จะไม่หลุดละ เนี่ยค่ะ เราก็ถักลายโปร่งไปเรื่อยๆ นี่นะคะ พอหนึ่งคอ โซ่หนึ่ง พอหนึ่งคอ โซ่หนึ่ง พอหนึ่งคอ เนี่ยค่ะ ถักลายโปร่งไปเรื่อยๆเลย พอมาถึงลายทึบตรงนี้นะคะ เราก็ถักหนึ่งหลัก แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็เว้นที่ฐานหนึ่งหลัก แล้วก็พอหนึ่งคอ โซ่หนึ่ง พอหนึ่งคอ จากตรงที่ทึบมันก็จะเป็นลายโปร่งไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมาถึงตรงหัวมุม หัวมุมที่มันเป็นคอเสื้อที่เราเอาสาบมาชนกันนะคะ แบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ มันจะเป็นหัวมุมตรงนี้ เดี๋ยวพอถักมาใกล้ๆถึงหัวมุมแล้วตรงนี้ครูต่ายจะมาแนะนำวิธีอีกทีหนึ่งนะคะ เมื่อเราถักลายโปร่งมาจนถึงช่วงมุมแล้วนะคะ อันนี้การที่เราถักลายโปร่งบนลายทึบของแถวที่แล้วเห็นไหมคะ เราก็ต้องถักหนึ่งเว้นหนึ่ง มันก็จะเป็นลายโปร่ง พอมาถึงตรงหัวมุมตรงนี้ค่ะ ครูต่ายจะเหลืออยู่หนึ่งโซ่ตรงนี้ที่ฐานตรงนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเหลือสองก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าช่วงลายตรงนี้เราอาจจะไม่ไม่เท่ากัน มันแล้วแต่ขนาดค่ะ แล้วเราจะข้ามโซ่ที่เหลือตรงหัวมุมเนี่ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งหรือสองเนี่ยค่ะ มาถักพอหนึ่งคอหนึ่งหลัก ใน ในช่องพวกนี้เลยนะคะ อันนี้หนึ่งหลัก แล้วก็โซ่หนึ่งขั้น แล้วก็ในนี้หนึ่งหลัก เนี่ยนะคะ ลองดูใกล้ๆนะคะ ในเนี้ยหนึ่งหลัก แล้วก็โซ่หนึ่งขั้น แล้วก็ในนี้หนึ่งหลัก โซ่หนึ่งขั้น แล้วก็ในนี้หนึ่งหลัก จำได้ไหมคะ สาบเนี่ยค่ะ ของครูต่ายเนี่ยจะมีสามแถว สามแถวเป็นหกแถว ครูต่ายก็จะต้องนี่หนึ่งหลัก แล้วก็โซ่ขั้น แล้วก็นี่หนึ่งหลัก นี่หนึ่งหลักโซ่ขั้น แล้วก็กระโดดมานี่เลย จนกระทั่งหัวมุมตรงนี้ค่ะ หัวมุมฝั่งนี้ก็เช่นกัน ก็ข้ามไปแล้วก็เริ่มถักลายโปร่งต่อไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวครูต่ายจะทำให้ดูนะคะ อันนี้เราก็ต้องโซ่หนึ่ง เราก็ข้ามมาเลยค่ะ ข้ามมาตรงนี้เลย นี่นะคะ ข้ามมาถักพอหนึ่งคอในช่องนี้เลย แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็ข้ามมาในช่องนี้ นี่ค่ะ ก็โซ่หนึ่ง ข้ามมาในช่องนี้นะคะ แล้วก็โซ่หนึ่ง ตรงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงเย็บก็ข้ามไปเลยค่ะ ก็มาถักในช่องนี้ โซ่หนึ่ง พอหนึ่งคอ โซ่หนึ่ง แล้วก็พอหนึ่งคอ อันนี้ก็คือช่วงสาบหน้าหมดแล้วนะคะ โซ่หนึ่งไว้ก่อน ตรงสาบหน้าเนี่ยค่ะ แล้วต่อไปก็จะเป็นลายโปร่งนะคะ เราก็ข้ามช่องนี้ไป แล้วก็ไปถักช่องนี้ ถ้าอีก ถ้ามุมที่แล้วเพื่อนๆข้ามสองช่อง หรือว่าเหลือสองช่องก็ข้ามไปสองนะคะ อันนี้ครูต่ายเหลือแค่ช่องเดียว ครูต่ายก็ข้ามไปช่องเดียว แล้วก็มาเริ่มถัก ลายโปร่งปกติของเรา เนี่ยนะคะ พอหนึ่งคอ แล้วก็โซ่หนึ่ง เนี่ยแล้วก็ ข้าม รูนี้มาถักรูนี้ ก็โซ่หนึ่ง ข้ามรูนี้มาถักรูนี้ ถ้าเราไม่อยากถักตรงนี้เราก็จิ้มมาบนนี้ได้ค่ะ จิ้มมาบนพอหนึ่งคอก็ได้ มันก็จะดูแน่นหนาขึ้น นี่นะคะ ข้ามรูนี้มาถักรูนี้ เนี่ยค่ะ แบบนี้ไปเรื่อยๆ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆจะเห็นว่าคอเขาก็จะแคบเข้าแล้วนะคะ เนี่ยนะคะ เราก็จะถักแบบนี้ ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวครูต่ายขอใส่ เข็มกลัดมาร์กไว้ก่อน เนี่ยค่ะ เนี่ย ไปเรื่อยๆนะคะ มาบ่า แล้วเราก็จะวนไปที่ด้านหลัง ด้านหลังเราก็จะต้องเจออีกสองมุม เช่นกัน เนี่ยค่ะ ด้านหลังเราก็เจออีกสองมุม นะคะ เนี่ยพอเราเจอตรงนี้เราก็ถักทับไปเลยก็ได้ ที่ครูต่ายไม่ได้เก็บ เก็บตั้งแต่ตอนต้น เนี่ยนะคะ เราก็จะเจอมุมนี้ แล้วก็มุมนี้ แล้วก็ถักมาเรื่อยๆค่ะ แล้วเราก็จะวน มาจนถึง ที่เราเริ่มต้นเอาไว้ แล้วเราก็เชื่อมแถว เดี๋ยวกลับมาเจอกันนะคะ เมื่อเราถักวนรอบแล้วนะคะ คอก็จะเป็นแคบเข้าก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะคะ วนรอบมาเลยนะคะ ที่เราเริ่ม เราเริ่มจากตรงนี้ใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้ครูต่ายก็ถักมา จนกระทั่ง เนี่ยค่ะ จากด้านหน้าเราก็วนมาเนี่ย คอที่เป็นมุม มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ จนกระทั่งใกล้จะจบแล้ว ถักมาจนกระทั่งวน มาถึงที่เราเริ่มต้นเอาไว้แล้ว เนี่ยนะคะ ตรงเนี้ย อันเนี้ยคือที่เราเริ่มต้นเอาไว้ ในตอนต้น แล้วก็ถักวนมาเรื่อยๆจนกระทั่ง มาเจอกัน เราก็จะมาเชื่อม เราก็จะมาเชื่อมแถวให้ติดกันนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยเราถักแบบพลิกกลับไปมาตลอด แต่ว่าช่วงเก็บคอเนี่ยค่ะ ก็จะได้เทคนิคเรื่องการถักแบบวน เป็นวงกลมมาบรรจบกันนะคะ มันก็จะต้องมีการเชื่อมแถวเกิดขึ้นนะคะ การเชื่อมแถวเนี่ย อันนี้เรา เราก็ถักปกตินะคะ พอพอหนึ่งคอแล้ว ขอปรับกล้องนิดนึงค่ะ จะได้เห็นชัดๆ เราก็จะต้องถักโซ่หนึ่ง เพราะว่ามันยังเป็นลายโปร่งอยู่นะคะ พอเราถักโซ่หนึ่งแล้ว ปกติเราก็จะต้องถักพอหนึ่งคอ แต่มันไม่มีที่ไปแล้ว แสดงว่ามันจบช่วงลายของมันแล้ว แล้วมันแยกกันอยู่แบบนี้ค่ะ เราก็จะต้องเชื่อม ให้มันเป็นแถวเดียวเดียวกันด้วยวิธีลอหอ หรือลอดห่วง หรือ slip stitch นะคะ โดยการถักแบบนี้ค่ะ เราจะจิ้ม ลงไปที่ฐานเลยไม่พันหัวเข็มอะไรทั้งสิ้น จิ้มแล้วก็เกี่ยวไหม ผ่านทุกห่วงที่อยู่ในเข็มออกมาให้หมดนะคะ ในที่นี้เนี่ย ตอนที่เราเริ่มต้นเนี่ย เราเริ่มต้นด้วยโซ่สามบวกหนึ่งเอาไว้ ดังนั้นเราจะต้องจิ้มโซ่ตัวที่สามที่เราเริ่มต้นเอาไว้นะคะ หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้จะจิ้มยากนิดนึงเพราะว่าเราพันเก็บปลายไหมเอาไว้ แต่ก็ สามารถค่ะ จิ้มหาโซ่ตัวที่สามให้เจอ ด้วยความที่มันเป็นไหมฝ้ายด้วยค่ะ มันก็เลยจะยากกว่าไหมปกตินิดนึงนะคะ จิ้มลงไปแล้วนะคะ เกี่ยวไหมลอดช่องเดิมออกมา แล้วก็ลอดทุกห่วงที่อยู่ในเข็มออกมาให้หมดเลย มันจะไม่เหมือนการถัก X นะคะ X เนี่ยเราจะเกี่ยวไหมออกมาแล้วมีสองห่วงในเข็ม แต่อันนี้เราเกี่ยวไหมออกมาแล้วเราลอดหมดเลย เนี่ยค่ะ อันนี้คือ slip stitch หรือลอดห่วง หรือลอหอ หรือเรียกง่ายๆว่า C เห็นไหมคะ ตอนนี้แถวมันก็จะถูกเชื่อมเป็นเนื้อเดียวกัน เป็นเหมือนแถวเดียวกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะ พอหนึ่งคอ โซ่หนึ่ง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  ไปเรื่อยๆละ นะคะ ทีนี้ เอ่อ พอทำรอบแรกจบแล้วครูต่ายไปลองสวมดูแล้วเนี่ยค่ะ ถ้าเราสวมดูแล้วเราจะจบแค่นี้ก็ได้นะคะ ถ้าเราชอบแล้ว แต่ว่าครูต่ายจะทำเพิ่มอีกแถวหนึ่งเพื่อให้มันแคบเข้า วิธีถักก็เหมือนเดิมเลยค่ะ จะต่างกันแค่ตรงมุมเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวครูต่ายจะทำให้ดู อันนี้เราก็ขึ้นต้นด้วยโซ่สี่ แล้วก็พอหนึ่งคอก็จิ้มไปบนพอหนึ่งคอเหมือนเดิม นะคะ โซ่หนึ่ง พอหนึ่งคอ เราก็เราเราเราก็ถักลายโปร่งไป เหมือนเดิมนะคะ อันนี้จะจิ้มยากเพราะว่าเราพันปลาย มันเอาไว้ แต่ก็จิ้มได้ค่ะ มันก็จะยากแค่ตัวต้นๆ เท่านั้นเอง แล้วก็โซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็ พอหนึ่งคอ โซ่หนึ่งพอหนึ่งคอไปเรื่อยๆ จนกระทั่ง ถึงมุม อันนี้เราต้องถักพอหนึ่งคอ ตามลายมันเลยนะคะ พอพอถึงหัวมุมอะค่ะ ครูต่ายก็จะถัก พอหนึ่งคอตัวนี้ โดยที่ไม่มีโซ่คั่น ทั้งสี่มุม เท่านั้นเองค่ะ วิธีวิธีลด เพราะฉะนั้นมุมตรงนี้มันก็จะเป็นแบบนี้ นะคะ ทั้งสี่มุม เท่านั้นเอง เดี๋ยวเรามาเจอกัน เมื่อเราถักวนรอบแล้วนะคะ คอก็จะเป็นแคบเข้าก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เนี่ยค่ะ วนรอบมาเลยนะคะ ที่เราเริ่ม เราเริ่มจากตรงนี้ใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้ครูต่ายก็ถักมา จนกระทั่ง เนี่ยค่ะ จากด้านหน้าเราก็วนมาเนี่ย คอที่เป็นมุม มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ จนกระทั่งใกล้จะจบแล้ว ถักมาจนกระทั่งวน มาถึงที่เราเริ่มต้นเอาไว้แล้ว เนี่ยนะคะ ตรงเนี้ย อันเนี้ยคือที่เราเริ่มต้นเอาไว้ ในตอนต้น แล้วก็ถักวนมาเรื่อยๆจนกระทั่ง มาเจอกัน เราก็จะมาเชื่อม เราก็จะมาเชื่อมแถวให้ติดกันนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยเราถักแบบพลิกกลับไปมาตลอด แต่ว่าช่วงเก็บคอเนี่ยค่ะ ก็จะได้เทคนิคเรื่องการถักแบบวน เป็นวงกลมมาบรรจบกันนะคะ มันก็จะต้องมีการเชื่อมแถวเกิดขึ้นนะคะ การเชื่อมแถวเนี่ย อันนี้เราเราก็ถักปกตินะคะ พอพอหนึ่งคอแล้ว ขอปรับกล้องนิดนึงค่ะ จะได้เห็นชัดๆ เราก็จะต้องถักโซ่หนึ่ง เพราะว่ามันยังเป็นลายโปร่งอยู่นะคะ พอเราถักโซ่หนึ่งแล้ว ปกติเราก็จะต้องถักพอหนึ่งคอ แต่มันไม่มีที่ไปแล้ว แสดงว่ามันจบช่วงลายของมันแล้ว แล้วมันแยกกันอยู่แบบนี้ค่ะ เราก็จะต้องเชื่อม ให้มันเป็นแถวเดียวเดียวกันด้วยวิธีลอหอ หรือลอดห่วง หรือ slip stitch นะคะ โดยการถักแบบนี้ค่ะ เราจะจิ้ม ลงไปที่ฐานเลยไม่พันหัวเข็มอะไรทั้งสิ้น จิ้มแล้วก็เกี่ยวไหม ผ่านทุกห่วงที่อยู่ในเข็มออกมาให้หมดนะคะ ในที่นี้เนี่ย ตอนที่เราเริ่มต้นเนี่ย เราเริ่มต้นด้วยโซ่สามบวกหนึ่งเอาไว้ ดังนั้นเราจะต้องจิ้มโซ่ตัวที่สามที่เราเริ่มต้นเอาไว้นะคะ หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้จะจิ้มยากนิดนึงเพราะว่าเราพันเก็บปลายไหมเอาไว้ แต่ก็ สามารถค่ะ จิ้มหาโซ่ตัวที่สามให้เจอ ด้วยความที่มันเป็นไหมฝ้ายด้วยค่ะ มันก็เลยจะยากกว่าไหมปกตินิดนึงนะคะ จิ้มลงไปแล้วนะคะ เกี่ยวไหมลอดช่องเดิมออกมา แล้วก็ลอดทุกห่วงที่อยู่ในเข็มออกมาให้หมดเลย มันจะไม่เหมือนการถัก X นะคะ X เนี่ยเราจะเกี่ยวไหมออกมาแล้วมีสองห่วงในเข็ม แต่อันนี้เราเกี่ยวไหมออกมาแล้วเราลอดหมดเลย เนี่ยค่ะ อันนี้คือ slip stitch หรือลอดห่วง หรือลอหอ หรือเรียกง่ายๆว่า C เห็นไหมคะ ตอนนี้แถวมันก็ถูกเชื่อมเป็นเนื้อเดียวกัน เป็นเหมือนแถวเดียวกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะ พอหนึ่งคอ โซ่หนึ่ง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  ไปเรื่อยๆละ นะคะ ทีนี้ เอ่อ พอทำรอบแรกจบแล้วครูต่ายไปลองสวมดูแล้วเนี่ยค่ะ ถ้าเราสวมดูแล้วเราจะจบแค่นี้ก็ได้นะคะ ถ้าเราชอบแล้ว แต่ว่าครูต่ายจะทำเพิ่มอีกแถวหนึ่งเพื่อให้มันแคบเข้า วิธีถักก็เหมือนเดิมเลยค่ะ จะต่างกันแค่ตรงมุมเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวครูต่ายจะทำให้ดู อันนี้เราก็ขึ้นต้นด้วยโซ่สี่ แล้วก็พอหนึ่งคอก็จิ้มไปบนพอหนึ่งคอเหมือนเดิม นะคะ โซ่หนึ่ง พอหนึ่งคอ เราก็เราเราเราก็ถักลายโปร่งไป เหมือนเดิมนะคะ อันนี้จะจิ้มยากเพราะว่าเราพันปลาย มันเอาไว้ แต่ก็จิ้มได้ค่ะ มันก็จะยากแค่ตัวต้นๆ เท่านั้นเอง แล้วก็โซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็ พอหนึ่งคอ โซ่หนึ่ง พอหนึ่งคอไปเรื่อยๆ จนกระทั่ง ถึงมุม อันนี้เราต้องถักพอหนึ่งคอ ตามลายมันเลยนะคะ พอพอถึงหัวมุมอะค่ะ ครูต่ายก็จะถัก พอหนึ่งคอตัวนี้ โดยที่ไม่มีโซ่คั่น ทั้งสี่มุม เท่านั้นเองค่ะ วิธีวิธีลด เพราะฉะนั้นมุมตรงนี้มันก็จะเป็นแบบนี้ นะคะ ทั้งสี่มุม เท่านั้นเอง เดี๋ยวเรามาเจอกัน การเก็บคอแถวที่สองนะคะ พอมาเจอ มุมตรงนี้แล้วนะคะ ก็คือพอครูต่ายถักพอหนึ่งคอแล้ว แถวที่แล้วเราต้องโซ่หนึ่งขั้น แต่อันนี้ไม่ต้องค่ะ เราก็ไม่โซ่หนึ่งค่ะ เราก็ถักพอหนึ่งคอไปเลย เฉพาะตรงมุมสี่มุมเท่านั้นนะคะ ที่เหลือเราก็ถักปกติ แล้วก็พอหนึ่งคอแล้วก็โซ่หนึ่งขั้น แล้วก็ถักพอหนึ่งคอ โซ่หนึ่งขั้น พอหนึ่งคอ โซ่ขั้น แล้วก็พอหนึ่งคอ โซ่ขั้น พอหนึ่งคอ โซ่ขั้น พอหนึ่งคอ ทีนี้พอถึงหัวมุมแล้ว เราก็ไม่โซ่ขั้นค่ะ เราก็ถักพอหนึ่งคอไปเลย หนึ่งมุม เสร็จเราก็ถักตามปกติก็คือพอหนึ่งคอ โซ่หนึ่ง พอหนึ่งคอ โซ่หนึ่ง จนกระทั่งไปเจออีกสองมุมด้านหลัง นะคะ พอไปเจออีกสองมุมด้านหลังแล้วเราก็จะวนมาจบที่เราเริ่มต้นเอาไว้ เราก็จะ slip stitch หรือเลื่อนห่วงตรงโซ่ที่สาม เหมือนคราวที่แล้วนะคะ เพียงเท่านี้เราก็จะจบแถวที่สองค่ะ